โอวาทของหลวงปู่ขาวอนาลโย แห่งวัดถ้ำกองเพลอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานี ท่านได้กล่าวสอนไว้ตอนหนึ่งว่า การปฏิบัติธรรมนั้น ไม่มีโทษ มีแต่คุณ คือจิตไม่ขุ่นมัว จิตผ่องใส จิตเบิกบาน จะยืนเดินนั่งนอน ก็มีความสุข ไม่มีความทุกข์ จะเข้าสู่สังคมใดๆ ก็องอาจกล้าหาญ การทำความเพียร เมื่อสมาธิเกิดมีขึ้นแล้ว จะไม่มีความหวั่นไหว ไม่มีความเกียจคร้านต่อการงาน ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม จากนั้น ก็เป็นปัญญาที่จะมาเป็นกำลัง เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้ว รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ จะเรียนทางโลกก็สำเร็จ จะทำการทางธรรมก็สำเร็จ พระพุทธเจ้าท่าน จึงสั่งสอนอบรมให้เกิดให้มีขึ้นมาเบื้องต้น ตั้งแต่ศีล ศีลเป็นที่ตั้งของสมาธิ สมาธิ เป็นที่ตั้งของปัญญา ไม่ว่าศีลสมาธิหรือปัญญา เป็นทางมาแห่งวิมุตติ คือความหลุดพ้นด้วยกัน